ที่ห้องอบรมคนงานก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศนายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ปลัดกระทรวงแรงงานให้กำลังใจแรงงาน 213 คนก่อนเดินทางไปทำงานภาคเกษตรที่ประเทศอิสราเอลภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางานในปี 2565 นะครับการจัดส่งแรงงานไปต่างประเทศส่งรายได้กลับไทยมากถึง 82,506 ล้านบาทเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาส่งแรงงานไทยไปประเทศอิสราเอลถึง 2,775 คนและในเดือนมิถุนายนนี้จะส่งอีกประมาณ 800 คนผู้ที่สนใจไปทำงานต่างประเทศนะครับติดตามข่าวสารจากกรมการจัดหางานกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศให้ดีๆนะครับ ตลอดเดือนที่ผ่านมานะครับชาวสายคลองรังสิตนครนายกต้องปวดหัวหนักกับปัญหาการจราจรติดขัดบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีประสานเสียงกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเร่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านด่วนครับนายธงชัยระยะกุลธรผอ.กองสื่อสารองค์กรการประปาส่วนภูมิภาคลงพื้นที่ชี้แจงข้อร้องเรียนของผู้ตรวจการแผ่นดินทันทีครับข้อ 1 การดำเนินการล่าช้าก็เพราะริมถนนมีอุปสรรคทั้งสะพานลอยและป้ายรถเมล์
ท่อเนี่ยเขาไม่ขุดผิวถนนตรงนี้เหมือนไม่มีการขุดกันเกิดขึ้นนะครับเขาใช้วิธี ดันท่อลอดเข้าไปข้างใต้แล้วก็ใช้วิธีดึงจากถนนเพื่อลดปัญหาการจราจรพอดันท่อลอดไปปั๊บอาจจะไปเจออุปสรรคอย่างเช่นสะพานลอยแบบนี้เพราะนั้นคือเราก็ต้องย้ายสะพานลอยเราก็ต้องขยับเสาสะพานลอยออกไป
อุปสรรคระหว่างถนนกับคลอง
การอยู่ริมคลองแบบนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคเหมือนกันตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราขุดดินแล้วดินสไลด์ลงไปก็มีปัญหากับเรื่องคลองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนว่าจะขุดดินยังไงก็แล้วแต่จะต้องไม่เป็นผลกระทบกับคลองไม่เป็นผลกระทบกับการจราจรไม่เป็นผลกระทบต่อผิวถนน
ข้อ 2 นะครับจะเร่งรัดดำเนินการโครงการให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ครับ
ตามแผนงานโครงการที่เราได้วางแผนเอาไว้น่าจะเสร็จภายในเดือนธันวาปี 65 ครับ
พ่วงถามแรงตอบแรงและข้อ 3 ที่บิ๊กแจ๊สกับผู้ตรวจการแผ่นดินประสานเสียงเข้ามาว่าจะบรรเทาปัญหารถติดได้อย่างไร
เพราะตอนนี้เราก็ปรับการทำงานก็คือเราเริ่มทำงานตั้งแต่3 ทุ่ม ไปจนถึงตี 4ไม่เกินอย่างนี้เพราะฉะนั้นคือตอนกลางวันเนี่ยท่านจะมาไม่เห็นเครื่องจักรอย่างตรงนี้จะมองไม่เห็นเครื่องจักรเลยนะครับแต่พอตอนกลางคืนปั๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มทำงานโดยที่เราก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมีไฟจราจรเรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยต้องขอขอบคุณบิ๊กแจ๊สด้วยนะครับที่แนะนำการประปาส่วนเพราะว่าท่านดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราก็ปฏิบัติตาม
ปรับเวลาทำงานเป็นกลางคืนเพื่อคืนพื้นผิวจราจรแก้ไขปัญหารถติดในช่วงกลางวันทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน